แล้วนะคะ
ครับผม
เป็นไงบ้างกระแสซีรีส์ช่วงนี้เปรี้ยงป้างแบบสุด
โอ้ย ก็ดีใจมากๆครับผมก็แบบว่าแบบมันรู้สึกแบบภูมิใจในตัวทุกคนแล้วก็แบบดีใจที่แบบทุกคนแบบว่าเห็นถึงผลงานที่แบบพวกเราตั้งใจตั้งใจถ่ายทำกันมาตั้งใจแบบตั้งแต่เวิร์กช็อปตั้งแต่แบบโหตั้งแต่เรารู้ว่าจะต้องเล่นอะไรเงี้ยเราก็ตั้งใจแบบตั้งใจอ่านตั้งใจแบบ ตั้งใจทำทุกอย่างแบบทั้งเราทั้งทีมงานอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
ๆพี่เติ้ลล่ะคะ
ดีใจครับคือมัน <coughs> มันเกินคาดไปตั้งแต่ อี พี แรกแล้วแล้วมัน peak ขึ้นทุก อี พี ทุก อี พี แบบด้วยแบบเรตติ้งที่มันเพิ่มขึ้นตลอดเงี้ยแล้วพอมันมาเห็น เห็นเห็นเห็นว่าแบบกระแสมันดีขนาดเนี้ยมันการทำงานที่ผ่านมาระยะเวลาทั้งหมดเป็นปีร่วมปีมันหายเหนื่อยจริงๆแล้วพอคือผลผลตอบรับมันดีแบบคือเราไปไหนมันเดี๋ยวนี้มันก็มีแบบคนรู้จักอะไรมันก็ดีใจมันหายเหนื่อยหายเหนื่อย
อืม แล้วคือเรื่องนี้มันแบบมันไม่ได้แค่เก่งกับปิงด้วยไงที่ famous ก็เป็นพวกเราด้วยทั้งเติ้ลแล้วก็อะไรก็
อืมใช่ใช่ใช่
famous มากๆเลยนะในตอนนี้
ใช่เรื่องของคุณผมว่าทุกคนที่ที่ได้เล่นเขมจิราผมว่าเป็นโชคดีของทุกคนมากๆเลยเพราะว่าเป็นทุกคนจริงๆที่แบบทุกคนรู้จัก
อืม
ทุกตัวละครจริงๆอืมใช่
เราก็งานเยอะมากช่วงนี้เห็นวิ่งงานทุกวัน
โอ้ย
ทั้งคู่เลย
ใช่ใช่ครับก็ งานงานเยอะอยู่ครับก็
อืม
แบบก็ขอบคุณผู้ใหญ่แหละที่เอ็นดูเราที่เห็นที่เห็นเราครับ
ย้อนถามกลับไปนิดนึง
ฮะ
เราแบบคิดไหมครับว่าเขมจิราจะพาเรามาถึงทุกวันนี้หมายถึงแบบในครั้งแรกเนาะที่เหมือนแบบเริ่มจะตัดสินใจรับเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆก็ก็คิดไว้ว่าแบบเข็มจีราจะแบบทำให้เราแบบมีคนรู้จักมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก็ ก็ไม่ได้คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ไงครับ
นั่นแหละค่ะ
ก็ถ้านับตั้งแต่วันแรกจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบดังขึ้นมาขนาดนี้แต่คิดว่าโอเคแหละมันจะต้องมีคนรู้จักเราเพิ่มขึ้นนะจากการเล่นซีรีส์จากการมีซีรีส์แต่ว่า ภาพที่เราคิดไว้ตอนแรกตั้งแต่วันเวิร์กช็อปวันที่เรารับเล่นคือไม่ไม่ได้ไม่ได้โตขนาดนี้เลยแต่ตั้งแต่วันปล่อย
อืม
pilot เราก็แบบโหกระแสมันดีมากจริงๆแล้วแบบมันก็มันเกินเกินที่คิดไปไปเยอะมาก
แล้วพอมัน on มาเรื่อยๆทุก อี พีมันแบบเรตติ้งเรามันก็ขึ้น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 อะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
อืม อืม ฮะ
fulfill หรือมันยังไงบ้าง
โอ้คืออย่างที่บอกไปว่ามันหายเหนื่อยพอเห็นเรตติ้งแล้วมัน คือเราเข้าใจในมุมคนดูเลยเพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งที่หนึ่งคนที่ชอบดูซีรีส์เหมือนกันหรือชอบดูหนังเหมือนกันเวลาเราดูหนังที่มันมีคุณภาพหรือภาพสวยหรืออะไรต่างๆที่เขาตั้งใจทำออกมาแล้วมันแบบมันดีจริงๆเราก็ appreciate กับสิ่งนั้นแล้วเราก็จะแบบเราชอบผลงานแล้วพอเราผลงานที่เราทำออกไปมัน มันแบบมีคุณภาพอย่างเงี้ยเราก็แบบ ก็ดีใจแทนคนดูที่แบบทุกคนได้ดูผลงานที่ดีแบบนี้
แล้วเราคิดว่าเขมจิราทำอะไรคนไทยเพราะว่ามันมันไม่ได้อยู่ที่ว่ากระแสแต่วัยรุ่นกลุ่มเดียวแต่มันขยายกว้างไปทั่ วทุกวัยทั่วทุกแบบเพศทุกวัยทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ
อืม อืม โหเขมจิราทำอะไรกับคนไทยจริงๆจากเมื่อก่อนที่เรายังไม่ได้ มายังไม่ on นะครับคือฐานแฟนคลับเราอาจจะเป็นแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยแต่ทุกวันเนี้ยที่เราไปอีเวนต์เราจะเจอแฟนคลับที่เป็นเด็กๆบ้างเลยหรือว่าแบบ
มี
ไปถึงแบบแม่ๆแบบห้าสิบหกสิบอะไรเงี้ยซึ่งเราดีใจมากๆที่คนรู้จักเรามันเป็น range ที่กว้างมากแล้วแบบเออเขาแบบ ติดตามเขมจิรา
อืม
แบบ range อายุมันกว้างมากอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆที่แบบคนไทย <laughs> ทุกคนแบบรู้จักเขมจิรา
อ่า อ่าก็ต้องแบบว่าจริงก็ต้องขอบคุณแบบว่าทุกคนเลยที่แบบแชร์บางคนก็แบบเปิดให้แม่ดูบางคนแบบ
อืม
เปิดให้ลูกดูอะไรเงี้ยก็ ก็ยินดีมากๆเลยครับผมสามารถเปิดให้ให้แม่ให้พ่อให้ปู่ให้ย่าให้แบบทุกคนในครอบครัวแบบลูกพี่ลูกน้องญาติๆสามารถแบบเปิดให้ทุกคนดูได้เลยครับผมก็ยินดีมาก
ใช่เพราะว่าจริงๆคือวันที่ผ่านมาครับก็มีแบบมีพี่มาหาคนหนึ่งแล้วก็เขาก็เอาแม่มาด้วยซึ่งเขาก็ติดตามเราทั้งแม่แล้วก็ทั้งตัว
ๆใช่ใช่
ทั้งตัวแบบตัวเขาด้วยอะไรเงี้ยเออ
คือนอกจากซีรีส์จะเปรี้ยงเราสองคนเองก็เหมือนมีกระแสอะไรใหม่ๆให้แฟนๆได้ทำตามโดยเฉพาะคนนี้นะคะ
อ่า
น่าไม่หรอก
ทั้งเสื้อเอยอะไรเอยคือแบบแฟชั่นอะไรใหม่ๆที่สิบเมตรล้านเมตรเลยเหรอ
โอ้ย
ชุดวันนั้น
อาจอาจจะหลักร้อยเมตร
เออหลักร้อยเมตร
แฟชั่นที่ทุกคนต้องเหลียว
โอ้
มัน
คุณนำเทรนนะคะเฟิร์สวันตอนนี้นำเทรนแฟชั่นอะไรใหม่
มัน ผมรู้สึกว่ามันก็ แรกๆผมก็แบบก็เห็นมันสวยดีอะไรเงี้ยผมก็ผมก็ซื้อมาอะไรเงี้ยแล้วพอแล้วพอเหมือน แบบพอซื้อมาใส่แบบแรกๆตอนแรกผมสั่งมาประมาณแบบ แค่หกตัวครับ
แค่
ๆใช้คำว่าแค่
ใช้คำว่าแค่
หกตัว
หกตัวแล้วแบบว่าตอนตัวแรกเลยคือแบบว่าใส่ Thunder Express อะไรเงี้ยแล้วแบบคือผมกะซื้อมาแบบใส่เป็นเสื้อกีฬาออกกำลังกายด้วยแล้วแบบใส่นอนใส่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าตอนนั้นวันนั้นใส่ไปกองแล้วแบบเห็นพี่ๆชอบอะไรเงี้ยก็แบบดีใจครับแล้วก็แบบว่าใส่ต่อแล้วพอพี่ๆชอบผมก็ใส่ใส่มาเรื่อยๆจนแบบว่ามีพี่ๆแบบซื้อให้ผมเรื่อยๆเรื่อยๆแบบอันนี้เป็นพริกร้อยกว่าเม็ดอันนั้นก็มีพี่ซื้อให้ครับผมก็
อ่า
แบบว่าคือผมชอบตั้งแต่เห็นแล้วรู้สึกว่ามันแบบมันมันแซ่บอ่ะมันดูแบบเข้ากับเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็ก็เลยใส่ไปเป็น Airport Look เพราะว่ามันมันมีครบเซ็ตทั้งเสื้อทั้งกางเกงอะไรเงี้ยมันแบบเหมาะสำหรับเป็น Airport Look เราก็เลยแบบว่าเออเรา ทุกคนในสนามบินต้องจดจำเรา
ต้องมอง แล้วเขาจดจำไหมวันนั้น
โอ้โหก็คิดว่าน่าจะจำครับ
ตอนลงจากรถมาเป็นไงบ้าง
โอ้ ตั้งแต่เดินลงสนามบินตอนตอนแรกผมยังไม่รู้ตอนเพราะตอนนั้นเช้ามากผมง่วงผมเดินลงผมสบายกระเป๋าเดินเข้าแบบ
เออ
แล้วผมพอเดินเข้าไปตรงหลังจากแบบตรวจบัตรอะไรเงี้ยที่แบบตรวจจุดตรวจกระเป๋าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ พี่พี่เขามองพี่พี่เขามองอะไรอะไรเงี้ยเราก็อ๋อก็เราเราแต่งหน้ามั้งอะไรพี่พี่เขาเลยมองเราแบบ เอาสรุปผมนึกได้เราอ๋อผมใส่ชุดนี้นี่นาอะไรเงี้ย แล้วพอแบบรู้ตัวก็อะไรเงี้ยก็แบบอยู่ เอ่อ
มันจะมีสุดกว่านี้ไหมครับ
อืมสุดกว่านี้นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า ก็มีมีอันเรียกว่าแตกต่างไปจากนี้ดีกว่าครับ
แสดงว่าเดี๋ยวมีให้
อ่ะไม่รู้ว่าสุดกว่านี้ไหมก็ต้องต้องทุกคนก็ต้องรอดู
ผู้นำเทรนด์คนใหม่ๆอะไรใหม่ๆแล้วคนข้างๆอะคะนมนะ
อะไรใหม่ๆมีนมโรงเรียนมีพี่เติ้ลใส่นมโรงเรียนครับแต่ว่านมโรงเรียนนี่คือยังเบาๆอันนี้ยังเป็นแฟชั่นที่
นี่เรา
ที่แบบ ยังยัง
เบาๆอ่ะ
ยังไม่โดนขนาดนั้นแต่ว่าก็ก็โอเคนะวันนั้นผมแต่งให้พี่เติ้ลชอบไหมล่ะ
ดีนะ
แมทด้วยนะกางเกงกับเสื้อเป็นเสื้อนมโรงเรียนกับกางเกงมวยสีน้ำเงินครับ
เออ
ตอนตอนที่เขาจะให้เราใส่เราก็เต็มใจเลย
เต็มใจผมเต็มใจอยู่แล้วเพราะผมใส่ได้ไม่ติดขอเอามาให้แค่นั้นแหละเดี๋ยวใส่ให้
แสดงว่าน้องขออะไรให้หมด
ก็ดูเป็นเคส by เคสไป ถ้ามัน
อืมแล้วมีเรื่องอะไรบ้างไหมที่เรารู้สึกว่าเรื่องนี้เราจะตามใจน้องไม่ได้
เรื่องอะไรหรออาจจะเป็น ช่วงนะเขาชอบชวนไปตีแบดแล้วเราอะนอนน้อยเราทำงานทุกวันไงแล้วบางทีเราแบบ
อืม
อาจจะมันตื่นเช้าทุกวันบางทีเราก็แบบปฏิเสธบ้างอะไรบ้างใช่แต่น้องเข้าใจน้องเข้าใจ
เข้าใจจริงไหมคะ
ก็จริงบ้างไม่จริงบ้าง
<laughs>
เราเล่นเข้าใจเข้าใจครับแบบว่าแบบพี่เติ้ลแบบ ชอบนอนดึกไงเราก็แบบเข้าใจ
ไม่ได้ชอบนอนดึก <laughs> พี่ก็
ไม่ทำงานเลิกดึกทำงานเลิกดึกแล้วแบบมันอีกวันหนึ่งเช้าอะไรเงี้ย
และอีกหนึ่ง moment ที่แบบประทับใจมากก็คือเมื่อวานวันเกิด
อ๋อ
งานวันเกิดพี่เติ้ลเป็นยังยังไงบ้างคะ
ครับ โหเป็น moment ที่แบบก็ช็อกเหมือนกันคือเราจากคือก็มีมีมีแฟนคลับที่แบบทำเขาเรียกว่าอะไรทำโปรเจกต์ให้เราแล้วก็เป็นเป็นรูปที่แบบปีที่แล้วที่ถ่ายกับแฟนคลับแล้วมัน พอมันมาปีนี้มันกลายเป็นแบบ มีคนมาหาเราเยอะขึ้นเยอะมากแหละใหญ่ขึ้นมากครับจริงๆก็ happy มากคือเมื่อวานเป็นอีกวันที่แบบมีความสุขมากเพราะว่า เราได้ได้เจอแบบ พี่ๆที่รักเราไม่คิดว่าจะมีคนรักเราเยอะขนาดนี้ใช่แล้วก็ถึงถึงถึงเมื่อวานเราต้องไปเจออ่าเราต้องทำบุญตอนเช้าไอ้พี่ใช่ไหมครับแต่เราไปเก็บโปรเจกต์นู่นนี่นั่นมันใช้ระยะเวลาแบบเยอะมากทั้งวันเลยแต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบเออมันมันหายเหนื่อยตอนที่แบบเราไปเจอเขาจริงๆนะขอบคุณมากๆที่ทุกคนแบบรัก
อืม การเริ่มต้นอายุใหม่ในปีที่ยี่สิบเจ็ดมันเป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ เป็นการเริ่มต้นที่ผมรู้สึกว่าดีเป็นการ <laughs> คือคือเราก็ไม่เคยเคยคิดเหมือนกันเคยคิดเหมือนกันว่าแบบเอออยากมีสักวันหนึ่งที่มีคนรักเราแบบรู้จักเราเพิ่มขึ้นมากอะไรแล้วมันกลายเป็นช่วงเวลาที่แบบ เราอายุ เออเพิ่มขึ้นพอดีเป็นตรงกับวันเกิดเราพอดีที่ช่วงนี้พอดีที่แบบมันกลายเป็นคนรู้จักเรามากขึ้นมันคือการเปลี่ยนแปลงแบบ อีกก้าวหนึ่งเลยของเราอะไรเงี้ยเออ
แล้วคนนี้ล่ะคะพี่เขาวันเกิดพี่เขายังไงอะไรบ้างเรา
ก็ก็ ตอนก็ก็มีไปกินข้าวครับตอนวันเกิดพี่เติ้ลตอนวันที่สิบสามก็
อืม
ถึงแม้แบบวันนั้นแบบพี่เติ้ลไป พี่เติ้ลไปทำงานที่ขอนแก่นครับวันนั้นแบบบินบินไปตั้งแต่เช้าแล้วแบบกลับมาถึงกรุงเทพก็แบบ สามทุ่มกว่าเนาะสี่ทุ่มอะไรเงี้ยแต่แบบพี่เติ้ลก็ยังแบบว่าออกมากินข้าวกับผมเลย ก็ ดีใจดีใจที่แบบพี่เติ้ลยอมไปกิน เดี๋ยวดีใจที่แบบได้ได้ได้เอาเค้กมาเซอร์ไพรส์พี่เติ้ลอีกปีหนึ่ง แล้วก็ งานเมื่อวานก็คนไปหาพี่เติ้ลเยอะมากๆก็ดีใจดีใจแทนพี่เติ้ลมากๆที่แบบมีคนรักพี่เติ้ลเยอะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ผมผมเชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีคนรักพี่เติ้ลแบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีกแน่นอน
เพราะว่า
ขอบคุณครับ
เห็นน้ำตาไหลเลยนะเบรกงานนั้น
ใช่ใช่คือ ด้วยด้วยความที่เราเป็นคน sensitive ด้วยแหละครับเราแบบ อะไรนิดนึงมันก็แบบเออมันมันมันก็แบบมันจะออกมาโดยธรรมชาติเองเราไม่ได้อยากร้องจริงๆคือจริงๆปีที่แล้วอ่ะผมรู้สึกผมร้องเยอะกว่านี้หมายถึงว่า แบบปล่อยโฮเยอะกว่านี้แต่ปีนี้เราพยายามแบบ พยายามไม่อยากร้องอ่ะแต่ว่าก็คือไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่อยากร้องนะแต่แค่แบบเออไม่อยากร้องให้หลายๆคนเห็นอะไรอย่างงี้แล้วก็ แต่ก็ <laughs> มันก็กั้นกั้นไม่อยู่จริงๆก็
แล้วงานเมื่อวานมันก็เลยทำให้มีแฟนๆหลายๆคน
happy
appreciate เราที่เหมือนเราแบบพยายามจะเดินไปคุยกับเขาหรืออยู่กับพวกเขาแบบให้นานที่สุดหลายๆแฟนๆหลายๆคน
อืม อืม
appreciate มากกับของเราสองคน
อืมอืมใช่ใช่แต่ก็จริงส่วนตัวเรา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 คิดว่า <clears throat> บางคนนะครับอาจจะมาหาเราแบบได้แค่ครั้งนี้แล้วกว่าเขาจะอาจจะมาหาเราอาจจะแบบ ไม่รู้ว่าเขาจะมีโอกาส อีกนานแค่ไหนหรือว่าอาจจะเป็นเดือนอาจจะเป็นปีอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าถ้าเราได้แค่ได้คุยกับเขาสักประโยคนึงหรือว่าเราได้แบบจ้องตาเขาเราได้แบบ เราได้แบบเออได้คุยกับเขาอะไรเงี้ยแค่เขาเขาเขาน่าจะ happy เพราะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ถ้าเรารู้สึกว่าถ้าเราเจอศิลปินที่เราชอบอะแล้วเราแค่ได้คุยกับเขาสักคำหนึ่งอะเราก็ happy แล้วเราเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะได้มาเจอเราอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็อยากทำให้เขาแบบ happy กลับไปที่สุด
เออนะคะแม่แม่เราก็ตกแม่แม่อุ้ย
ก็เหมือนกันแบบว่าเราเหมือนที่พี่ต้นพูดแหละครับแบบคือเขา แบบมามาหาเราแบบเขาตั้งใจมาหาเราอะไรเงี้ยเราก็แบบ อยากอยากเราก็อยากไปเล่นกับทุกคนให้แบบทั่วถึงเพราะว่าแบบบางคนมาจากต่างจังหวัดบ้างบางคนแบบมารอตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ย
อืม
ใช่แบบเราก็ เหมือนเราเราก็เข้าใจเลยครับว่าถ้าเราแบบว่าเป็นถ้าเราเราเหมือนผมผมเนี้ยผมก็เป็นแฟนคลับแบบก็มีแบบชื่นชอบศิลปินเหมือนกันอะไรเงี้ยแบบเพราะเวลาเราไปเจอเขาอะไรเงี้ยเราแบบ
มีแฟนคลับ
ถ้าเราได้คุยกับเขาเราก็จะแบบ วันนั้นของเรามันก็จะ happy มากๆ
ที่
อืม
ใช่ครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วฝากเขมจิราหน่อยค่ะแล้วก็ฝาก ชานเจใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เจตชาญ
เจชา
ครับฝากฝาก
ครับผมก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยครับผมตอนนี้ก็ดำเนินมาถึง อี พี หกแล้วครับผมครึ่งทางแล้วเราเหลืออีกครึ่งทางครับผมก็ขอฝากติดตามด้วยครับทุกวันเสาร์ครับผมเวลาสามทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับผมแล้วก็สามารถดูเวอร์ชัน uncut ได้ที่ไอชีอีเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับผม
ฝากด้วยครับ
แล้วความเข้มข้นอีกนิดนึงได้ไหม spoil ความเข้มข้นของคู่เรานิดนึง
โอ้ยความเข้มข้นของคู่เราก็อาจจะมีขมบ้างอาจจะมี
เพราะว่ามันเริ่มหวานไปแล้วเราเดี๋ยวตัดด้วยขม
เพราะเรามีเรามีการไฟฟ้าอยู่ข้างเรา
ใช่
ใช่
จริง จริงนี่โหตอนดูนี่คือแบบตอนดูนี่คือหงุดหงิดมาก แบบคือจะช็อตอะไรขนาดนั้นงง
เราไม่ได้ช็อตเราพูดความจริงเอ้าก็มันมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นถ้าเขาไม่สนใจเราก็ไปดีกว่า
แล้วให้กำลังใจเพื่อนเป็นไหมล่ะ
เป็นอยู่แล้วแต่ต้องอยู่ในบนพื้นฐานความเป็นจริงไงเราจะไปแบบนี่ไม่ได้เราต้องอยู่กับความเป็นจริง
ก็จริงไงก็ความเป็นจริง
ความเป็นจริงคือพ่อครู ข้าวก็ไม่กินอะไรก็ไม่เอากาแฟก็ไม่
แล้วเห็นหรือยังเห็นมุมพ่อครูหรือยังตอนที่พ่อครูอยู่คนเดียวเขาก็มาแอบดงแอบยิ้มนะ
อันนั้นก็อันนั้นก็บวกคะแนนให้
เออน่ะเออแล้วมันไม่ต้องมาช็อตแล้วนะเนี่ย
แสดงว่าตอนนี้คือ ชาญคุณจะไม่ยกเข่งให้พ่อคุณง่ายๆแล้วใช่ไหม
ยกให้ได้แต่ว่าต้องทำดีก่อน
อืม แล้วคู่เราล่ะยังไง
เป็นใครอ่ะ เป็นใครอ่ะ
<laughs> เป็นคนให้คะแนน
เออแล้วอย่างคู่เราล่ะคู่เรา
คู่เราเหรอ ก็ ก็ต้องรอดูไม่อยาก spoil อะไรเยอะแต่ก็ เนี่ยล่าสุดคือชาญระลึกชาติได้แล้ว
เออ
ว่าแบบเออชาตินี้เราเราแบบเคยรักกันนะแต่ว่า ชาตินี้เราจะรักกันหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องก็ต้องรอดู อี พี ต่อต่อไป
แต่มันของนิดนึงมันมีแฟนๆเขามาแซวเรานะเขาบอกว่าทำอยู่กับพ่อครูมาตั้งนานทำไมเราระลึกชาติไม่ได้แต่เขามาเรียนแป๊บเดียวเขาระลึกชาติได้นะ
เออ
ความสามารถความสามารถมันต่างกันนิดนึงเราคนละ
ก็ ไม่ ไม่ผมอันนี้ไงผมเพลินไปหน่อยไงแบบเรานั่งสมาธิแล้วเราแบบเพลินเราเป็นคนแบบ
มันมันเพลินจนไปหลับเลย
นิดนึงครับ ก็ทุกรอบไงเราก็เลยแบบไม่ได้สักที
เออ
ใช่
อ่าน้อยยังไงก็ไปติดตามกันเนาะ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ปอนเสร็จแล้วครับ